ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังคำแนะนำศักดิ์สิทธิ์นาทีเศรเศษการเจริญกรรมฐานตอนกลางคืนนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานแบบสุขวิปัสสโกแบบสุขวิปัสสโกนี่ตามปกติแล้วไม่มีทิพยคุย,ยานไม่สามารถทรงอภิญญาได้ แต่ก็สามารถทรงสมาธิเกิดเป็นฌานสมาดักปัดได้เป็นพระอริยเจ้าได้ปานิพานได้ท่านยังเรียกว่าสุขเวปัสสโกคือปฏิบัติบตรรลุง่ายๆไม่มีวิชาสามได้ิญญาหัวเข้าแทรกแต่สําหรับแนวการปฏิบัติรันดาแทนาพุทธบริษัทการบรรลุมรคผลทั้งหมดก็ต้องถือพื้นฐานวสุขเวปัสโก ฉะนั้นท่านที่เจริญชละพิญโยคือมโนยิทธิมาแล้วก็ทำได้ไม่จะทำไม่ได้ที่ตอนกลางคืนจะแนะแนวในด้านสุขภาพกายโกเพราะว่าต้องการให้บรรดาทั้มุษบริษัททรงอารมณ์จิตเรียบเรียบถ้าสอนแบบชละพิญโยกันตรงๆทั้งเช้าและกลางคืน,นท่านไม่สามารถจะรถทรงสมาธิทัสมาธิทรงตัวได้นาน นั้นเวลากลางคืนเป็นการฝึกสมาธิอสอ่งตัวได้นานเวลากลางวันเป็นการฝึกด้านฉละพิญโญคือมโนยิทธิสำหรับการฝึกด้านสุขาเวสโกนีคำภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีการจำกัดเฉพาะเบื้องต้นนี่ไม่มีการจำกัดแต่ว่าตอนเข้าประจำจะจงกองของจริตอันนี้จำกัดคำภาวนา ใน <c oughs> เวลานี้เป็นการฝึกเบื้องตน้นจะใช้คำวรรณาไว้อยังไงก็ได้เรีว่าสำหรับวันดาแทนาพุทธบริษัทต,ต้องการจะฝึกมโนยิธิให้มีการคล่องตัวในตอนกลาวันเวลานี้กายซักซ้อมคำบรณาคือใช้คำวรรณาวนัะมาภาทะที่เวลาให้ใจเข้านึกว่าพระนะมะ เวลาให้ใจออกเัวาพาทะขอฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกวัณนะมะเวลาให้ใจออกตัวพาทะเป็นการซักซ้อมไม่เพิกเป็นการเข้าตัวเพราะเวลาที่จะฝึกมโนยิธิและชลาดัญญาจริงๆถ้าไม่เคร่งตัวในคำภาวนาการปฏิบัติจะไร้ผล ในตอนต้นนี้ขบันดาแต่บริษัทใช้ขบันนานี้คล่องตัวการภาวนาคือหายใจเข้านึกตามบรรณมะหายใจออกนึกตามวภาทะขอฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามบรรณะมะเวลาหายใจออกนึกตามวภาทะ ขณะที่ท่านรู้ลมหายใจเข้าและใจออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดีตอนนี้ขอทุกคนอย่าทำอารมณ์ให้เครียดปล่อยการให้ใจไปตามปกติอย่าบังคับลมหายใจให้ยาวหรือสัน้นให้หนักหรือให้เบาถ้าทำอย่างนั้นผลการสมาธิจะไม่เกิดบริการบังคับใจ ต้องปล่อยลมหายใจไปตามสบายของร่างกายร่างกายใช้ใจแรงหรือเบาเป็นเรื่องของร่างกายร่างกายใช้ใจสั้นหรือยาวก็เป็นเรื่องของร่างกายเราจริงๆต้องการเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าหรือว่าเวลานี้หายใจออกถ้าขณะใดจิตรู้อยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก โดยโดย,โดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นสมาธิในานาปานุสติกรรมฐานและท่านรู้คำภาวนาด้วยก็เชื่อวเป็นสมาธิในคำภาวนาด้วยเป็นสองสมาธิด้วยกันคู่กันคือเป็นสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานด้วยเป็นสมาธิในกองที่ภาวนาด้วย เวลาที่ทำภาวนาอยู่จงอย่าคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกให้พยายามบังคับสติสัมปชัญญะของท่านสติคือการลึกนึกไว้สัมปชัญญะคือการรู้ตัวก่อนจะทำขำว่รดาแทานพุทธบริษัทให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้เรากำลังเจริญพระกรรมาฐานไม่ใช่มาคิดเรื่องประลมโลกและคิดนอกที่ตอกรอยวงการของการเจริญพระกรรมาฐานก็คืนหนึ่งรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอันนี้ต้องบังคับจิตต้องบังคับใจของเราให้เป็นไปตามโลกนี้แล้วก็บริการใี่สองรู้คำภาวนา แต่ว่าการที่จะบังคับสติสัมปชัญญะให้รู้ลมหายใจเข้าก็ดีลมหายใจออกก็ดีหรือว่ารู้คำภาวนาก็ดีอย่างนี้เราก็ไม่สามารถจะบังคับให้เป็นไปได้ตามใจชอบทุกเวลาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีใจของเราก็อาจจะเผลอ ไปคิดอย่างอื่นไปบ้างบางทีภาวนาไปก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ดีจิตมันมีสภาพฟุ้งซ่านจนชินก็เกิดมีความรู้สึกคิดคิดนอนคิดนี่เน่าเรื่องออกรอยอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกไม่ใช่ผู้ทรงฌาน ฉะนั้นถ้าบอกเอิญจิตไม่คิดนอกรต่องนอกรอยไปบ้างก็อย่าเพิ่งตำหนิว่าเราเป็นคนเลวถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ต้องระมัดระวังเมื่อรู้ตัวว่าเวลานี้คิดนอกจากคำภาวนาก็ดีหรือว่าไม่สนใจกลุ้มใ้ใจก็ออกก็ดีเมื่อรู้ตัวขึ้นมาแล้วหวังกลับเข้ามาตั้งต้นใหม่คือเอาจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าใ,ใจออก แล้วภาวนาควบคู่กันไปขณะใดาที่จิตของท่านรู้ลมให้ใจเข้าออกก็ดีรู้คําภาวนาก็ดีขณะนั้นจิตของท่านมีสมาธิเพราะคําคว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจสำหรับเกินเจริญสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทสมาธิของท่านจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่นิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการนี่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงตัดเรียกว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังฉะนั้นนิวรณ์ห้าประการนี้ถ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าม,มาสิงในจิตของท่านในเวลาที่ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดี แม้แต่อย่างเดียวเวลานั้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิเลยการปฏิบัติของท่านจะไม่ได้ผลมีวอนห้าบริการนี้ท่านต้องงดเว้นไม่นึกถึงมันในขณะที่เราภาวนาและพิจารณาก่อนที่จะมาเจริญกรรมฐา,านมัน,นึกบ้างเป็นของธรรมดาของจิตใจ แล้วเลิกเจริญกรรมาฐานแล้วมันนึกถึงนิวรณ์บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจไม่มีใครก็ห้ามเพราะนิวรณ์เป็นกินเลสที่เราคบหาสมมาคมมาเป็นอสงไขยกับโยอย่จะขับให้มันพ้นไปทันทีทันใดนั้นไม่ได้แต่ว่าโดยเฉพาะที่เรามาเจริญภาวนานี่เราจะต้องไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามากวนใจอย่างเด็ดขาด ฉะนนั้นนิวรบรรดาทพุทธบริษัทจะต้องรู้จักหน้ามันอารมณ์ที่เรียกวานิวรคือเป็นกิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังน่กรวมความง่ายๆว่านิวรเข้าเสียงใจเมื่อไรเราเป็นคนโง่มานนั้นอารมณ์ห้าอย่างที่เรียกวานิวรก็คือหนึ่งกามาชันทะความคุ้นคิดทั้งของสวยสดงงามและคนสวยรูปเสียง รูปรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเรื่องอย่างนี้อย่าให้มีในจิตใจเขาบรรดาทานพุทธบริษัทขณะที่ภาวนาโดยการในสองอารมณ์ที่ไม่พอใจต้องทิ้งไปเสียในเวลานี้โดยการในสารอย่าปล่อยให้ความง่วงเข้ามาครอบงำจิต ในการทีสี่อย่าปล่อยให้จิตผุ้สร้างนอกเหนือจากคำภาวนาแล,ล้วลมหายใจเขาออกอย่าให้มันแยกตัวออกไปให้มันอยู่ในขอบเขตกองลมหายใจเขาออกและคำภาวนาลแล้วก็ดีห้าอย่าปล่อยให้จิตสงสัยในคุณสมบัติที่เราทําได้แล้วคือคุณธรรมท,ที่เราทําได้แล้วอย่าสงสัยกรว่มค,ความวานิจจณงห้าประการคือหนึ่งอารมณ์รักระหว่างเพศ สอารมณ์ไม่พอใจสความวง่วง 4. จิตฟุ้งซ่านนอกเรี่ออกรอย 5. สงสัยในผลการปฏิบัติ 5. อย่างนี้ถ้าธรรมดาแต่พูดบริษัทมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยในจิตวันนี้คำว่าสมาธิจิตและชาสมาบัติจะไม่เกิดกับบรรดาท่านพุทบริษัทเลย ต้องห้ามอารมณ์ต้องห้ามรายการในใิยยให้เข้ามายุ่งกระจายขนาที่นั่งอยู่ที่นี่ในการจเจริญสมาธิจิตในด้านสุขาเพื่อสโกก็ต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุขอย่าหลงภาพแสงสีต่างๆบางทีเห็นภาพสีขาวสีเขียวสีแดงภาพนวลภ,ภาพนี้มาจงอย่ายึดถือเอา ให้ยึดถือลมหายใจเขาออกกับคำภาวนาเป็นเกณฑ์ยึดไวเท่านั้นคือต้องการแค่รมจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านไปยึดถือผืือือภาพต่างๆจิตใจของท่านจะไม่เป็นสมาธิใจมันจะไม่สมสค์ต่างความมุ่งหมายเวลาภาวนาบรรดาทรรพุทธบริษัททั้งหลาย ภาวนาจะว่ายังไงก็ได้แต่เวลานี้คนใช้คำวร,รณณมาพาทะเพื่อจะให้ได้ผลดีก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนาให้ใช้ปัญญาในด้านวิปัสสนาอย่างก่อนคือพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นสุขและเป็นทุกข์โลกวันนี้รูปโลกวันุนนี้เป็นโลกที่มีความสุขและความทุกข ใช้ปัญญานิดเดียวถ้าเห็นว่าเราเกิดวันนี้เต็มปฏิความทุกข์ไม่มีความสุขตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายความหิวเป็นทุกข์มีทุกวันความหนาวเกินไปร้อนเกินไปอารมณ์ไม่สมบายใจมีทุกวันเป็นทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์การประกอบกิจการงานต่างๆเนยยากเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์รวมก็คิดในใจว่าถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้จี่ชาติก็เต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีกถ้าเราจะเป็นเทวดาและผมเทวดาและผมเมื่อหมดความทุกข์แล้วเมื่อหมดความสุขแล้วพ้นจากความเทวดาและผมคือหมดบุญมาสนาบารามีแล้วต้องกลับมาทุกข์ใหม่ด้วเป็นการ,การเราต้องการคนิพาน ก่อนจะภาวนาให้ทําจิตให้แน่วแน่อย่างนี้ก่อนจิตท่านจะโ่องใสกำลังใจจะเป็นสมาธิดีตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัทลายให้เริ่มปฏิบัติภาวนาได้ตามอธัธยาศัยจะให้เวลาไว้สามสิบนาทีปสำหรับในการนั่งถ้าเมื่อยก็พลิกหน้าพลิกหลังได้นั่งขัาสมายก็ได้ขานั่งพุทเปียวได้ตามอธัธยาศัย ตอนนี้ไปเขามรรดาทพุทำบริษัททันหลายเรื่องปฏิบัติได้